สวัสดีค่ะ บุคลากรใหม่คณะศึกษาศาสตร์ทุกท่าน ขอแสดงความยินดี และขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คณะศึกษาศาสตร์ บ้านหลังสีฟ้ารั้วเทาทองนะคะ เพื่อให้บุคลากรใหม่ทุกท่าน สามารถปฏิบัติงานได้อย่างราบรื่น และประสบผลสำเร็จในการปฏิบัติงานด้านต่างๆ งานการเงินได้จัดทำชุดฝึกอบรมออนไลน์ เรื่องความรู้เบื้องต้นในการเบิกจ่ายเงินสำหรับบุคลากรคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยบูรพา เพื่อให้บุคลากรใหม่ ทั้งผู้ปฏิบัติงานประเภทวิชาการ และประเภทสนับสนุนวิชาการ ได้มีความรู้ ความเข้าใจ และสามารถดำเนินการเกี่ยวกับการเบิกเงินได้อย่างถูกต้อง โดยได้แบ่งเนื้อหาออกเป็น ห้า หัวข้อสำคัญดังนี้ค่ะ หนึ่ง การชำระค่าตอบแทนการไปปฏิบัติงานภายนอกมหาวิทยาลัย สอง การขอเบิกทุนวิจัยจากแหล่งเงินรับฝากแผ่นดิน สาม การเบิกเงินสวัสดิการค่าทำฟันเพื่อการรักษา สี่ การเบิกเงินสวัสดิการค่าศึกษาบุตร ห้า การขออนุมัติโครงการกรณีไม่ใช้งบประมาณ ซึ่งท่านสามารถศึกษาหัวข้อใดก่อนก็ได้ และศึกษาซ้ำได้จนกว่าจะเข้าใจ แต่ละหัวข้อจะมีแบบทดสอบหัวข้อละ ห้า ข้อ เพื่อเป็นการทดสอบความเข้าใจในเรื่องนั้นๆ หากต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ท่านสามารถสอบถามเจ้าหน้าที่งานการเงินได้โดยตรง ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สาม แปด หนึ่ง ศูนย์ สอง หนึ่ง เจ็ด ในวันและเวลาราชการเท่านั้นนะคะ จากนี้จะขอให้ทุกท่านศึกษาเนื้อหาในแต่ละหัวข้อได้เลยค่ะ